ช่วงนี้พาคุณผู้ชมเก็บตกบรรยากาศสงกรานต์ในหลายจังหวัดนะคะโดยเฉพาะงานประเพณีที่สำคัญตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ค่ะเช่นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากกับพิธีเปิดขบวนแห่งานประเพณีมหาสงกรานต์สองแผ่นดินค่ะ นายสมชายหัตถยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานพิธีปล่อยขบวนแห่งานประเพณีมหาสงกรานต์สองแผ่นดินหน้าโรงเรียนสัพพวิทยาคมเขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากในงานมีขบวนแห่นางสงกรานต์จากจังหวัดต่างๆในเขตเทศบาลแม่สอด ยี่สิบ วัด โรงเรียนและหน่วยงานวัฒนธรรมจังหวัดตากและภาคเอกชนเข้าร่วมงานอย่างคับคั่งจากนั้นจึงเคลื่อนขบวนไปรอบเมืองมีการแสดงการเต้นรำทั้งไทยและเมียนมาและในช่วงกลางคืนจะมีการแสดงและบันเทิงต่างๆที่สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเทศบาลนครแม่สอด ส่วนที่วัดพระเจดีย์สาวหลังอำเภอเมืองลำปางนายฤทธิพงษ์เตชะพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางพร้อมด้วยพระราชจินดานายกเจ้าคณะจังหวัดลำปางพุทธศาสนิกชนร่วมกันประกอบพิธีสวดมนต์ข้ามคืนในวันขึ้นปีใหม่ชาวไทยพร้อมทั้งทำพิธีอุ้มพระพุทธรูปแสนแซ่ทองคำออกจากมณฑปทำการส่งน้ำพระพุทธรูปพระเจ้าแสนแซ่ทองคำที่เป็นพระพุทธรูปสร้างด้วยทองคำบริสุทธิ์หนักกว่าหนึ่งร้อยบาทสองสลึงและเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะล้านนาราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การส่งน้ำพระพุทธรูปแสนแซ่ทองคำถือเอาวันที่ สิบห้า เมษายนหรือวันพญาวันของคนล้านนาเป็นวันมหาสงกรานต์